สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคน สบายดีพ่อลุงแม่ป้า พี่ป้าน้าอาเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยหรือว่าต่างประเทศที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวขวัญ บ้านนา มื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนน้องขวัญคือเก่า
กราบสบายดีพี่น้อง
แม่เพิ่นกำลังกะเกียมเนาะ
โดย
พากันเฮ็ดหยังอันนี้
สบายดีพี่น้องห่อข้าวต้ม
โอ้พากันห่อข้าวต้มมื้อนี้มื้อวันหยังเนาะมื้อนี้
วันศุกร์
วันศุกร์มื้ออื่น
มื้ออื่นเป็นมื้อ
มื้ออื่นเป็นมื้อตั้งแจกน้องขวัญเพิ่น
สิเฮ็ดนี่ตองนี่ก็สิเอาไว้ไปเฮ็ดห่อขนมแน่เพิ่นมากเด้ขนม
ขนม
ขนม
ขนมขวัญมา
เออเพิ่นมักกินขนมมก แม่ก็เลยกะเกียมให้
มื้ออื่นแม่นมื้อ
มื้อนี้เป็นมื้อตั้งแจกหรือว่ามื้อสุดท้ายเนาะสำหรับงานศพของน้องขวัญเพิ่นบ่าวขวัญก็หากะมาแต่เกี่ยวข้าวหากะขึ้นนี่แหละเนาะขึ้นแต่เกี่ยวข้าว
มาก็ดอกพัดดอกท้าว่าพัดมีไผห่อข้าวต้มได้ว่าจะได้มาห่อข้าวต้ม
คนก็บ่ค่อยมีเนาะ
ก่อนนิ่งสองงานเนาะสบาย
มันมีสองงาน งานน้องขวัญบ่ทันแล้วทั้งนั้นกับมาเสียชีวิตต่อ นี่แหละหมู่บ้านของเฮาก็ได้ การเจ็บการเป็นก็เป็นเรื่องธรรมดาเลยเนาะไผบ่ฮู้ว่าเสียน
บ่ฮู้ว่าหมดลมหายใจมื้อใดเนาะคนเฮาเจ็บเป็นมาก
แม่นอันนี้ก็เหือยังเต็มอยู่โบ้ยหาก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวแต่เช้าๆพู้
บ่ว่าเทใส่ก็ได้ละไพ่เฮ็ดขนมมก
เพื่อเตรียมข้าว
เตรียมข้าวไว้กัน
นี่แหละ
ขนมไว้น้องขวัญ
กอกเพิ่นก็ได้ เครื่องใช้ของซอยเพิ่น อันนี้ก็สิยืมเขาเจ้ามาเบิดแหละเนาะนี่ ของเพิ่นเองก็สิบ่มีดอก พวกกระสอบกระซ้ำก็ได้
ตัด
สาวนางเพิ่นก็มาซอยมื้อนี้ มาแต่เช้าพู้นบ่
โอ้แม่นอันล่างตีนเฮ็ดขูดตีนเฮ็ดเฮ็ดปวกแล้ว
โอ้เอามาแต่ไสเนาะเฮ็ดปวกนี่
เก็บอยู่บ่อนเก่าข้างว่าในวัด
ในวัดนี้ออกอีกแล้วบ่
ได้ครึ่งกระตา
โอ้ยหมานขนาดในวัดนี่ทุกคนเอ้ย
เอ้าแล้วเจ้าบ่ได้เพราะถามในหัวเนี่ย
ฮะ
ในทางลงหน้าข่อยนี่พระเจ้าเก็บจนแตกแต้มหมด
ว้าว
พ่อก็ลงมามื้อนี้
โอ้ย
มีแต่ดอกงามๆแล้วได้ประมาณ10กว่าดอก
แปลว่าบ่าวขวัญนี่นอนเผาซื่อๆหักบ่ได้
มีแต่ดอกจุ๊บๆมีแต่ดอกดำๆใหญ่กะใหญ่
อือหือ
แล้วได้10 กว่าดอก ยังจุบๆหนึ่งได้
ปาด
เห็ดปวกออกอีกแล้วออกอยู่เบิดปีก็ยังว่าเห็ดปวกนี่กะ
จึงแม่นคักแม่นแน่เนาะ
เห็ดปวกก็ออกอยู่เบิดปียังว่าโอ้ยว่ะ เอาละเบิดแต่ได้ค่ะ
ออกคักออกแน่เฮ็ดปวกทุกคนเลย บ่าวขวัญก็สิเว้าบ่หลายเนาะเพราะว่า เฮาเจ็บคอเฮาเป็นหวัดเป็นไอหั้นแหละ ก็ต้องขอโทษขออภัย FC หลายๆเยิ่มขนาด
เป็นวัดนี่ นั่นเช้านั่นเช้า
4-5 มื้อแล้ว
กูก็ยังไปถีบถูก ไม่ได้สี่หามื้อแล้วก่อน อาทิตย์หนึ่ง
พากันเฮ็ดข้าวต้มหรือว่าข้าวต้มขนมเนาะ
เต็ม
เพราะว่าน้องเพิ่นมักกินว่าซั่น
ของให้ เห็นหายเป็นทางสุดท้ายว่าซั่นซะ กินได้กินยังสบายดีป่ะลุงแล้ว สบายดีแล้ว
เมื่อย
สบายดีกล้องนอนเลย ไปตลาดบักซอกไปซื้อของมาไว้เฮ็ดบุญนี่แหละ
เพราะว่ามันก็บ่มีไผเนาะ มันบ่มีอะไร
เวียกทางนี้ก็ให้ ปาติ๊ก
เพิ่นปันเวียกกัน
ไปแผ่บุญให้ แต่งกันคนละ อย่างคนละแนวนี่แหล้วหน่อยกัน เพิ่นก็ขึ้นมาเยี่ยมร้านเด้ออยู่ปากซองเพิ่นก็ได้
ลูกไอ้ไก่บ่
แม่น
บ่าวขวัญก็บ่ได้ไปเลยทุกคนเลย คือทุกคนเห็นนั่นแหละยาก
ยากสิไปทางไหนมาทางใด
ไปไสมาไสก็ยาก
คันแล้วยามเกี่ยววิทย์ยามเกี่ยวข้าวนี่ก็บ่ยากปานใดเนาะ มันก็สิบ่ยากปานใดบัดนี้
ของยังหมดเจ้า
ตักเลยคือน้ำมก ตัดตอง
เพราะว่าทางลาวเรามื้อแจกนี่ต้องมีข้าวหนมข้าวต้ม ก็แล้วแต่เนาะ แต่ส่วนหลายก็สิเห็นมีเนาะน้อง
แน่ๆนะคุณอยู่ที่
น้องนางเพิ่น
กระถาและยังผ่านแล้วแต่เขียนไว้ว่าเธอมึงมีเวียกหมายถึง
งานนี่กัน คนกัน หากมื้ออื่นนี่มื้อสงกรานต์แน่เนาะ
แม่นมื้อนี้จักสิมีหรือบ่มีเพราะว่าทางนั้นก็เป็นมื้อส่งสการทางนี้ก็เป็นมื้อแจก
ตามน้องมาเลย ไว้เนี่ย
มันมีสองงานไว้บ่คิดบ่พันเนาะว่าสิมีอีกงานหนึ่งนี่เนาะ
แม่น
น้องขวัญมันเห็นก็มาหาแม่เพิ่นซุมื้อ
หึ
เมื่อคืนก็มา
เพิ่นมาหาแม่เพิ่นซุมื้อ
เมื่อคืนก็มานั่งข้างแม่
เออ
อืม
กินกี่ตัว
มานั่งอันนี้แม่เจ็บปวดเบิดจนสิบ่าสิหลุดแม่
มานั่งกับหัวบาเลย
อืม
เจ็บปวดพอตีสี่ตีสี่ตีสี่ขึ้นนั้นว่าจะลุกมาขึ้นนึ่งข้าว
อืม
พอมาคนหนาวเข้าไปข้างในแม่กินตัวขี้คนจะแพ้มันนะกินตัวแห้ง
กินตัวอันเพิ่นน่ะบ่
กินตัวน้องขวัญ
กินตัวน้องขวัญนั่นแหละ
พอจำได้ได้กินตัวน้องขวัญน่ะ
กินตัวแห้งพอแม่นั่งขึ้นมาเช้าก็นั่งนำ พอกินพอน้องกินดาตื่นให้น้องกินดากินนมไปนอนให้น้องกินดากินนมไปนอนกอดแม่แล้วก็ลุกขึ้นไป
อืม
คืนนี้ก็มาอีก
แบบว่ายังเป็นห่วงนั่นแหละ
ยังเป็นหัวพ่อยังเป็นหัวแม่อยู่
ปกติเพิ่นก็ มักเล่นมักหยังหั้นแหละเนาะเฮามาก็
เลย
เมื่อคืนนี่มานั่งหลังแม่บ่
นั่งละนั่งมันจับมือมันเจ็บปวด
อืม อืมทุกคนเอ้ย มาอีกแล้วบาดนี้
หลัง
มื้อไปส่งข้าวน่ะก็เห็น บัดมา
ขึ้นไปเขาก็เนี่ยนั่งกินอยู่สิ
อืม พอมาเมื่อคืนนี่ก็เจออีกแล้ว
เพิ่นเคยนอนกอดแม่เด้
ตะ ปกติน่ะนอนกอดแม่
นั่งกอดแม่
แม่
พอไป
เพราะว่าก็ว่าแม่สิเชื่อว่าเพิ่นมาหานะเพราะว่าแม่น่ะถูกกลิ่นเพิ่น
กินตัวของเพิ่น
พอเป็นไข้นะกอดแม่ พอแม่ลูกไม่ได้กอดแม่แม่กอดลูก
อืม โอ้ยเนาะ คิดฮอดแม่หั้นแหล้ว เจออีกแล้วทุกคนเอ้ย
จินดา
หนึ่งขึ้นตะเกียง
เพิ่นใส่สายสิญจน์อยู่บ่
มองไว้
ยังแจกแล้วพู้นแหละถ้าใส่ก่อนนี่น้องคนสิเขามากินข้าวแจกบ่ได้
บ่ได้ มอ
อื
บอกก็ว่าใช้ได้เลยอย่าใส่ได้สูงแต่ว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ให้มันมาโลด
ม เออแม่ว่าบ่ให้ใส่ก็ได้
รอเลยมา
แม่ว่าอยากให้ลูกมาหาหั้นแหละ
ให้ลูกมาหามือเจ๊ก็อยากใส่สี
อืมแล้วแจกจังค่อยใส่นะ
เลี้ยงบ้าน
อืม พอยังลืมลูกบ่ได้หั้นเนาะแบบว่า แนวอยู่นำกันตั้ง18ปีเนาะเออ14ปี
ปี
เพิ่นอายุ14ปี อยู่นำกันตั้ง14ปีมาจากกันอันนี้ก็
ฝากจำใจ
พอมัน เกิดเดือนหยังก็
บ่ได้หรอกลูกป้าก็ยังเห็นอยู่ทุกมือ
มันเกิดเดือนเมษาได้เนาะเราไผ
เมษา
อืม มาหาแม่ว่าซั่น
ษา
โอ้ยทุกคนเอ้ย บ่แม่นครั้งหนึ่งครั้งเดียวเนาะ ไปส่งข้าวเพิ่นมื้อคืนนี่ก็มื้อสุดท้ายบ่
มือสุดท้าย
มื้อแลงนี่แหละมื้อสุดท้าย
มื้อแลงนี้
ปั๊บแล้วสายสามมื้อแล้ว
สามมื้อแล้วแต่ว่า
สามมื้อแล้ว
ปั๊บแล้ว
เออ
แต่เขาเจ้าว่าคันนั้นน่ะก็อยากส่งให้ แต่มันบ่วิดหวานคักแล้วเขาเจ้าว่า
เจ้าเอาไปส่งสี่มื้อแล้วคนอื่นมากินเขาเจ้าว่า
เออ แม่น
แบบว่าลูกตัวเองบ่ได้มากินได๋ คนอื่นเพิ่นว่า
เมื่อคืนไปส่งที่กอไผ่
เออ
เพิ่นก็อยากเข้ามากินข้าวอะ
มื้อแรกน่ะเพิ่นเข้ามาไวโพด
กินข้าว
เพิ่นหิวเนาะ
โดย
เออ ต้องขอโทษขออภัยเนาะ FC หลายๆ เพราะว่าเสียงก็สิเบาแหน่ บ่าวขวัญนั้นมีเงินซะก่อนจั่งสิซื้ออันแนวหนีบอิหยังเกาะ เพิ่นฮ้องอิหยังเกาะ ไมค์เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังอันนั้นกันไปก่อน โอ้ย บ่น่าเชื่อเลยว่าเพิ่นสิมาหาแม่เพิ่นคุมื้อคุมื้อ แต่ว่าช่วงบ่ น้องชายเฮาเสียเนาะ บ่าวโบ้เพิ่นเสียที่ว่าเห็นนะ อันน่ะบัดซื่อๆ อยู่เนาะ แบบว่าบ่เห็น อันนี้เพิ่นยังเป็นห่วง เป็นห่วงพ่อกับแม่แหละ
เอ้า ข่อยไปข่อยก็ยังซื่อๆ อยู่ บ่ได้มีอิหยังได้ข่อยไปนะ ตอนข่อยไปข่อยแปลกว่า
ไหน ไหน
ว่า เราบ่ได้มีท่าที บ่ได้มีท่าว่าเรามาหามาหยัง
ไผน่ะ
บ่าวโบ้
นั่นแหละยังว่า แต่อันนี้ไผไปก็ว่าเห็น ไผไปก็ว่าเห็น
เอาข้าวไปให้นั่น นี่น้ำส้มก็อยู่หม่องนี้ นมอยู่เพ แค่คนน้ำ นั่งอยู่ข้างน้ำส้ม นั่งกินข้าว
แน่เพิ่นมักเด้น้ำส้ม
ใช่
พวก
ดีโด น้ำส้ม ดีโดสี
ตอน
แน่เพิ่นมัก
เอาใส่ก่อน เอาใส่ลงใส่เสื้อสีขาว แล้วก็ไปนั่งกินข้าว
ก็สิว่า อันนี้แม่เพิ่นน่ะอยู่กันมาน่ะจำกลิ่นลูกได้เนาะ เวลาลมมาก็สิถืกกลิ่นหั้นแหละ กลิ่นลุบมาก็สิฮู้หั้นแหละ
บางเทื่อกลางเว็นก็ได้กินอยู่
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันไปไสดอก เพิ่นสิวนเวียน
จันนี่อยู่นำเพิ่นบ่
แม่น อยู่นำเฮานี่แหล้ว
เขาก็ให้หลานนั่นแหละเนาะ ไว้เฮือนนั่นแหละเนาะ เฮือนเพิ่นคือเก่านั่นแหละหลาน
เอาละทุกคน พบกันโอกาสหน้า สบายดี